แล้วก็ยัง
สวัสดีเจ้าวันนี้พามาดูงาน Set Zero Soul and Body ผ่อนกายคลายใจของทททนะคะ
ต้องมาลองดูกันได้นะครับผมขอบคุณครับพี่จีครับ
จัดขึ้นที่ ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่เจ้า
ด้านในก็ยังมีหลากหลายมากนะครับผม
ใกล้ๆสี่แยกแอร์พอร์ตพลาซ่าก็มีของกินร้านอาหารต่างๆแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นมีซอสข้อมือก็มีเช่นเดียวกัน
พวกสมุนไพรพวกสปาพวก
นะครับรวมถึงนี่เลยโอ้โหกำลังทานสดๆร้อนๆเลยกับกาแฟ
เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะคะ
โอ้โห เป็นยังไงครับแบบนี้เขาเรียกว่าแบบไหนเนี่ย
งานม่วนขนาดเลยเจ้าก็
คั่วสด
จัด
พี่ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
อบอุ่นม่วนๆตามสบายมีหลายโซนนะคะ อันนี้เดินเข้ามาโซนข้างใน
โอ้ดู
คือเป็นวิธีแบบว่า
นี่ค่ะมันก็จะมีแผนที่อยู่ประมาณนี้
เอารสชาติโบราณเลยป่ะ หรือว่า
พอดีว่ามีน้องเปิ้ลแนะนำมาให้มาดู
ครีส และบอกเลยนะว่าจ่ายตามใจ
ว่าจะมีพวกบริษัททัวร์พวก
จะตามใจด้วย
จ่ายตามใจนะคะแบบก็จะมีกรรมวิธีให้รับชมกันด้วยว่า
เกี่ยวกับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่เจอบริษัททัวร์สัก
มีการคั่วแบบไหน กรรมวิธีแบบไหนนะคะแล้วก็คุณก็สามารถเลือกในเรื่องราวของรสชาติกาแฟได้ด้วยนะคะ
บริษัทเลยค่ะ อันนี้อย่างเอ่ย
ดู
แล้วก็นี่เลยจ่ายตามใจได้เลย
ขนม อ๋อชีส
จ่ายตามใจนะครับผมมาดูกันได้นะครับผมลองดู
ไทยชีสสวัสดีค่ะ อันนี้น่ากินเลย
อันนี้คือคั่วเข้ม
ชีสค่ะ นี่เป็นแซนด์วิชที่ใช้
เขาจะอธิบายหมดเลยนะคะว่าอะไรเป็นคั่ว
ชีส
แต่ละขั้น
เข้มคั่ว
ไทยเลย
ตอน
อ่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
นี่ เพราะว่าปกติการทำกาแฟเนี่ยเราจะไม่เห็นอยู่แล้วแหละนะว่าเขา
พวกกลุ่มบริษัททัวร์อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ไม่น่าจะอยู่ด้านในค่ะโซนด้าน
จะทำมีวิธีการทำแบบไหนแต่มาที่นี่นะ
ใช่
ในค่ะที่
อ๋อ
คะสำหรับเวิร์กช็อปของเราจะเห็นทุกขั้นตอนเลย
เป็น activity ด้านใน
เจ้า
ว่ามีวิธีการทำแบบ
อันนี้ของกินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโซนนี้จะเป็นอาหาร
นะคะแล้วก็รสชาติจะแตกต่างกันยังไงโดยมีความรู้ให้กับทุกท่านได้
อ๋อเจ้า
รับชมด้วย
ขนมจีบ
รวมถึงมาลองชิมกันดูได้นะ
ซาลาเปา
ได้เลยค่ะ
ครับผมราคา
คุณแม่ปัน
นะคะ
ก็ตามใจ
เปา
นี
เราได้เลยรวม่ไปถึงอีกหนึ่งจุดนะครับผมคือป้านน้ำต้น
อ่องมันปู
ก็น่าสนใจมากๆนะครับผม
น่าสนใจมากแล้วก็สวยงามมากๆด้วยนะคะ
อาหารชายแดนใต้
คุณคิดว่าเราสองคนจะทำได้แบบนี้ไหมคะ
น่าจะได้อยู่นะครับผม
จะได้อยู่ด้วย
<laughs> น่าจะได้อยู่นะครับผมดูแต่ละอันโอ้โหจัดเต็มมากเลย
อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มขนมปัง
เขามีความละเอียดนะคุณในเรื่องของรูปทรงแล้วก็การแบบว่าลวดลายต่าง
ขนมปังเหรอคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ขากลับแล้วกันตอนนี้มือ
ครับผมซึ่ง
ๆแต่ดิฉันว่า
เต็ม <laughs> ค่ะ
ตัวเองไม่สามารถแน่ๆเลยอ่ะคุณ
ป้าปี
นะแต่ว่าคงจะไม่ยากเกินไปสำหรับทุกท่าน
นะคะ อันนี้ฮูกันดี
ใช่แล้ว
แน่นอนนะคะ
เนาะพวก
นะครับต้องมาลองดูกันได้นะครับผม
ใช่อันนี้ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้อารยธรรมนะคะเครื่องปั้นดินเผาบ้านน้ำต้นของสลาแดงนั่นเองนะคะ
โอ้โห น่ากินมากเลย <laughs>
นี่เลยก็
ค่ะ
น่าจะเป็นคนเดียวกัน
ใช่ครับ
ที่จะมาทำในเรื่องราวของเวิร์กช็อปของกาแฟคั่วสดนะคะแล้ว
ถ้าฝนบ่ตกจะโอเคค่ะ
ครับ
ก็ตรงนี้
เยอรมันซอสเซจนะคะ
สำหรับบ้านน้ำต้นด้วยนะคะ
ไส้กรอกเยอรมันโฮมเมด
การทำน้ำต้นของเรา
โซนนี้ฟรีนะคะทุกท่านใครที่อยากจะมาเรียนรู้อยากจะมาสนุกนะคะนอกจากการช้อปปิ้งแล้วนอกจากการ
น่ากินทุกอย่างเลยทำไงนี่เนี่ยมาคนเดียว
retreat ผ่อนกายคลายใจแล้วนะคะในโซนนี้ก็
ครับผม
กิโล
ยังมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้มา
ค่ะ
ร่วมสนุกกันแบบฟรีๆด้วย
โอเชียงใหม่น้ำดื่ม
มาลองดูกันได้นะครับในส่วนของสลาแดงนั่นเองนะคร
เกี๊ยวซ่า
ใช่แล
กิรติ
ับ
้วนะคะโอ้โหมุมนู้น
ค่ะ เกี๊ยวซ่านะคะ
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์แอบประชาสัมพันธ์ให้นะคะก็จะเป็นในเรื่องราวของการระบายสีนะคะแต่ตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ข้าวผัดปู อันนี้ต้องแซ่บสุดๆเนาะขายก็ข้าวผัดปูอย่างเดียว
ใช่ครับ
เราสามารถมาร่วมสนุกได้นะคะระบายสีสบายใจนั่นเองนะคะโอ้โหสีสันสดใส
อ๋อมีข้าวผัดสับปะรด ข้าวผัดปู 99 ข้าวผัดไก่ข้าวผัดหมู
เรียกได้ว่านะคะการเป็นการภผ่อนอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการระบายสีใครที่รู้สึกเครียดบางทีเราก็จะทราบกันดีว่าเราแบบเขียน
นี่นะคะ ชากาแฟ อะอย่างชากุหลาบ
หนังสือเขียนอะไรเรื่องราวในใจอะไรต่างๆ ก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
จ้า
เช่นเดียวกับการระบายสีเลยค่ะนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า
แล้วก็มีเวทีกลางตรงนี้
เรารู้สึกได้ปลดปล่อยนะคะผ่อนคลายในสิ่งที่เราเครียดลงไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ซึ่งกระซิบมาเพราะว่ามี 2 โซนด้วยกันนะครับนั่นก็คือโซนที่สามารถระบายสีร่วมกันได้
อ่า
ซึ่งโซนนี้จะเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันฟรี
อ่า
ถ้าฝนมาตกโอเคถ้า
ฟรีเหมือนกัน
ใช่ตรงนี้จะเป็นกิจกรรมร่วมกันฟรี
ฝนตกนี่
แต่ว่าถ้าเราอยากได้เป็น
ค่ะ
ก็ขอให้ฝนมาตกนะคะ
ของที่ระลึกของตัวเรา
จะได้มาแอลกันเนาะ
ก็สามารถซื้อได้กระเป๋าใบละ 100 บาท